เพจจ่าไอซ์รวมถึง ข้อความตัดพ้อที่มีขึ้นมานะคะเป็นลักษณะข้อความที่เกิดขึ้นหลังจากทหารไทยเหยียบกับระเบิดครั้งล่าสุดในโพสต์นะบอกว่าผมโทรคุยกับเพื่อนที่เป็นทหารพรานอยู่กับพี่ธีรพลที่ขาขาดเสียงเล่าออกมาจากหัวใจร้องไห้แต่แฝงไปด้วยความเข้มแข็งบอกผมว่าพวกผมไม่ไหวแล้วนะพี่วันนี้เป็นพี่เขาพรุ่งนี้อาจเป็นผมมะรืนอาจเป็นน้องอีกคนเราไม่รู้เลยว่าวางไว้ตรงไหนจะทำอะไรก็อยากให้รัฐบาลสั่งเอาให้จบไปเลยพวกผมไม่ไหวแล้วนี่เป็นส่วนหนึ่งความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นบริเวณชายแดนนะคะ ตั้งแต่ที่ไทยกัมพูชาเริ่มมีความขัดแย้งก็พบว่าทหารไทยได้เหยียบทุ่นระเบิดไปแล้ว 5 ครั้งในรอบ 1 เดือนค่ะครั้งล่าสุดก็คือการลาดตระเวนที่จุบตะโมกพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะคะชัดเจนว่าตรงนั้นเขตไทยแน่นอนคาดว่าเป็นทุ่นระเบิดชนิด PMN 2 ซึ่งก็เป็นของกัมพูชานะคะ5 ครั้งอยู่ใน 3 จังหวัดค่ะคุณผู้ชมทั้งอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษถ้าย้อนไปครั้งแรกเนี่ย 16 กรกฎาคมพบที่ช่องบกอุบลราชธานีนะคะทหารบาดเจ็บไป 3 นายถัดมาครั้งที่ 2 23 กรกฎาคมที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีบาดเจ็บไป 5 นายครั้งที่ 3 28 กรกฎาคมที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ทหารบาดเจ็บ 1 นายครั้งที่ 4 ก็คือ 9 สิงหาคมที่ช่องโดนอาวกฤษณาจังหวัดศรีสะเกษบาดเจ็บไป 3 นายและครั้งล่าสุดก็คือ 12 สิงหาคมเมื่อวานนี้ที่ปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ทหารบาดเจ็บ 1 นายก็คือ10 เอกธีรพลค่ะ
หลานเขามาบอกว่า
ว่ายังไง
ลูก ถูกระเบิด ระเบิดขาขาดนี่ยายก็เกือบจะชก
ครับ ครับ คือวันนี้เป็นวันแม่ได้คุยกับลูกชายไหม
ยังไม่ได้คุยเลยตั้งแต่วันที่24มันไม่ได้มาบ้าน
ก็คือ ลูกชายไปภารกิจใช่ไหม
จ้ะ
หลังจากนั้นก็คือคุยก่อนไปภารกิจเขาคุยกับอะไรกับแม่มั่ง
ไม่ได้คุยอะไรว่าแต่อยู่พวกไอ้ ที่เขาเอ้ยทม
ครับ
แต่เหมือนทม
ครับ
มันก็โทรมาบ่อยนั่นแหละโทรมาเวลาเขาให้หยุดกินข้าว
ครับ ครับ
ยาย โทรมาบอกว่ายายก็ถามว่าเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรหรอกแม่ ตอนนี้สบายดี
ก็คุยกันแค่นั้น
จ้า
อาๆแล้ววันแม่เขาโทรมาอวยพรวันแม่อะไรไหม
ไม่ได้โทรยังไม่ได้โทรเลย
ครับแม่ครับแล้วลูกชายเป็นทหารได้กี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ประมาณ 10 20 เกือบ
30 ปีแล้วมั้ง
หลายปีแล้วแหละประมาณ 20-30 ปีแล้วแหละจ้ะ
อา 20-30 ปีแล้วอืม
ก็ มันเป็น ตอนเขาปะทะกันรุ่นก่อนนั้นก็ ระเบิดถูกหมวกเหล็ก นั่นแหละเขาได้เป็น ใน10
การปะทะก่อนหน้านั้นทาง11ธีรพลเคยถูกสะเก็ดระเบิดนะคะโดนที่บริเวณหมวกบริเวณศีรษะแต่ว่ารอดชีวิตมาได้และครั้งนี้ต้องสูญเสียขาไปคุณแม่เนี่ยอายุ 78 ปีเมื่อวานนี้ผู้นำชุมชนกับชาวบ้านโคกไม้แดงตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหานทรายบุรีรัมย์ที่เป็นบ้านเกิดของ11ธีรพลก็มาทำพิธีผูกแขนเรียกขวัญตามความเชื่อแล้วก็ให้กำลังใจนะคะแต่ในอีกด้านหนึ่งแม่ทัพภาคที่2ก็ได้ออกมาประณามเหตุการณ์นี้เช่นกันพลโทบุญสินพาดกลางสันนิษฐานว่ากัมพูชามีการลอบวางระเบิดในช่วงที่ถอนกำลังทหารออกไปคือเมื่อวานทหารไทยไปตรวจสอบแนววางลวดหนามซึ่งอยู่ในเขตไทยแน่นอนการแอบลอบวางทุ่นระเบิดก็เท่ากับละเมิดเงื่อนไขการหยุดยิงนะคะดังนั้นแม่ทัพภาคที่2ก็ได้บอกว่าพร้อมที่จะใช้สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองกำลังพลถ้าเหตุการณ์สงบเราก็ต้องให้ศูนย์เก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมไปดำเนินการเก็บกู้แต่ถ้าไม่สงบก็จะเป็นเหตุผลที่ต้องตอบโต้ด้วยกำลัง และแม้จะมีการประชุม RBC ไทยกัมพูชาครั้งต่อไปไทยจะนำเรื่องทุ่นระเบิดนี้ไปหารือแต่เชื่อว่ากัมพูชาคงไม่ยอมรับเหมือนกับที่เขาพูดใน GBC เมื่อเขาปฏิบัติเรื่องนี้เขาก็ไม่พูดถึง อีกส่วนหนึ่งที่บอกก็คือบอกว่าทางเรามีการปรับแผนในการลาดตระเวนให้กำลังพลไม่ต้องไปเสี่ยงกับทุ่นระเบิดที่กัมพูชาวางไว้ก็จะมีการใช้กล้องวงจรปิดใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ไปทำการเคลียร์เส้นทางลาดตระเวนแทนการใช้บุคคลในการควบคุมแต่ละพื้นที่เป็นการป้องกันกำลังพลแล้วก็เพิ่มการเฝ้าตรวจในระยะไกลขึ้นมาอีก step หนึ่งด้วยค่ะ และหลังจากนี้จะนำไปสู่ขั้นตอนการประท้วงระดับสากลซึ่งพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกก็ขอข้อมูลเร่งด่วนจะนำไปประท้วงกัมพูชาต่อไปค่ะ